อ่ะคนนี้เขาเรียนถามคุณดนัย
ฮะ
ถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อไทยบวกก้าวไกลสองพรรคได้สสเกินครึ่ง การเมืองจะเปลี่ยนไหม ผู้มีอำนาจจะกล้าล้มกระดานไหม ถ้ากล้าล้มอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศนี้
เอาอย่างนี้สมมุตินะสมมุติว่าพรรคฝ่ายค้าน เพื่อไทยกับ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 พันธมิตร ที่พอคุยรู้เรื่อง เสียงเกินครึ่งสมมติอ่ะเพื่อไทยกับก้าวไกลที่จริงคู่นี้ เขาก็เป็นศัตรูกันอยู่ในทีเขาก็รบกันอยู่ในทีนะแต่ไม่เป็นไรหลังการเลือกตั้งสองกลุ่มนี้สองพรรคนี้เขารวมตัวกันแล้วเขาเกินครึ่ง
ใช่ เออ เออสองสองพรรครวมคะแนนเสียงได้เกินครึ่งสองร้อยหกสิบ
สมมติ สมมติว่าเขาเขาเกินครึ่ง
อืม
ยังไม่นับรวมเสรีรวมไทยยังไม่นับรวมประชาชาตินะ
เออ รวม
เอาเป็นว่า ขั้วขั้วขั้วฝ่ายค้านเนี่ย ถ้าเขารวมกันตั้งแต่สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบขึ้นไป
ค่ะ
ถ้า ถ้าสองร้อยห้าสิบสวจะขวาง สองร้อยห้าสิบสวคิดหนักมากเลย
อืม
นาทีนั้นในสถานการณ์อย่างนั้นถึงตอนนั้นหมายความว่าคุณเผชิญหน้ากับกระแส
ใช่ อันนั้นเสียงประชาชนของจริงนะ
คุณเผชิญหน้ากับกระแส
อันนั้นคือเสียงประชาชนของจริง
ณ ณ นาทีนั้นสองร้อยห้าสิบสวกล้าฝ่ากระแสถึงขนาดนั้นไหม
อืม คุณดนัยว่าเขากล้าไหม
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ย้อนกลับมาผมเกรงว่าอย่างนี้สิ ก่อนจะถึงการเลือกตั้งจริงๆ ผู้ถืออำนาจบางกลุ่มเขาก็คิดสระตะกดเครื่องคิดเลขแล้ว ยังไงกูก็แพ้
อืม
แล้วก็แพ้เยอะด้วย
เออ แล้วทำไง จะหักมุมไง
อีกฝั่งหนึ่งเขารวมตัวกันอย่างนั้นแน่
เออ
ถึงเวลานั้นมันเสี่ยงเกินไปที่จะไปอาศัยจะไปหยิบยืมสองร้อยห้าสิบสว
ค่ะ
ถึงเวลานั้นจะจะเอาปืนเอาปืน
จับขั้วเพื่อไทยไปเลย
จ่อกระบาลสองร้อยห้าสิบสวให้โหวตหักกระแส
วันนั้นคงไม่ยอมแล้วล่ะ
ผมคิดว่าผมคิดว่ามันมีทางหนึ่งก็คือ
จับเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
สร้างเงื่อนไขล้มโต๊ะ
เอาเหรอ
สร้างเงื่อนไขล้มโต๊ะ reset เกมใหม่หมดซื้อเวลา
เหรอ
เออโอ้คิดอย่าคิดว่าเขาทำไม่ได้นะ
อ๋อ เชื่อค่ะว่าทำได้ทุกอย่างค่ะ ทำได้ทุกอย่างจริงๆ พอไปคุยมาแล้ว มั่นใจค่ะว่าทำได้ทุกอย่าง
เอาอย่างนี้เช้าวันนี้ทางช่องเก้าเราสัมภาษณ์นิกรจำนงจากพรรคชาติไทยพัฒนา ฟังให้ดีนะฟังให้ดีนะ
คำตอบก็ชัดนะคำตอบคุณนิกรชัดนะ
ฟังให้ดีนะนิกรจำนง ยอมรับว่าบางบางกลุ่มอำนาจ บาง playmaker บางแผงอำนาจ เขาคิดที่จะ reset การเมืองประเทศไทยจริงๆจะ reset อย่างไร
กลับไปยืนที่เดิม
เขาคิดที่จะย้อนยุค จะรื้อกติกาการเลือกตั้งจะกลับไปใช้กติกาการเลือกตั้งเมื่อปี
ที่เราด่ากันอะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ที่เราใช้เลือกตั้งเมื่อปีหกสอง
กลับไปใช้บัตรใบเดียว กดสสเขตเหลือสามร้อยห้าสิบไปป่งสสปฏิริษีขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
แล้วก็รื้อฟื้นระบบสสพึงมีและนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่
ปันส่วนผสมเราก็จะได้สสปฏิเสธอืม
นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ ทั้งที่เราไปไกลเสียเหลือเกินแล้ว สรุปนะคุณนิกรจำนงยอมรับว่ามีบางแผงอำนาจคิดอย่างนั้นจริงๆ
เพราะเขาเริ่มคุยกับหลายพรรคการเมืองแล้ว เท่าที่รู้เมื่อวันเสาร์นะคะคุณผู้ชม เขาเริ่มคุยแล้ว แล้วก็น่าจะเป็นกระแสที่หลายพรรคเนี่ย
ใช่ ใช่
ไอ้ที่เห็นเดิมแข็งๆจะไม่เอาอะไรเนี่ย
ใช่
ที่ไหนได้ยอมแล้วด้วย เออ พรรคไม่ใหญ่ เอ้ย พรรคก็ไม่ได้เล็กนะ เขาก็ยอม เพราะฉะนั้นแสดงว่าเขาคุยแล้วตกผลึกกันพอควรในระดับหนึ่งแล้ว
อย่าเพิ่งยึดเอาเป็นสรณะเอาเป็นว่ามีความพยายามเริ่มมีการ
เปลี่ยนได้ตลอด ใช่ค่ะ
ที่จะโยนหินถามทางเริ่มมีการคุยกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลหลักๆพูดกันง่ายๆนะชัดๆนะ
อืม
พลังประชารัฐสามปอพลังประชารัฐ ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์แค่นี้แหละนอกนั้นเป็นสุดเป็นตัวประกอบฉากอาจจะมีชาติไทยพัฒนาเป็นส่วนประกอบเล็กๆอยู่อีกหนึ่งส่วน
อืม
และนอกเหนือจากนั้นก็อาจจะมีพรรคใหม่
หมายคะ
พรรคใหม่ที่สายลุงตู่เขาจะโปรโมทจะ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 รีโมทกัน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 ขึ้นมา
ก็ต้องมาคุยกันไงก็ต้องมาคุยทิศทางให้ชัดใช่
อะไรประมาณนั้น อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นคือเรื่องของเรื่องนะ คือเรื่องของเรื่องคุณนิกรจำนงเนี่ยชาติไทยพัฒนาแกก็บอกแกก็บอกตรงว่า มีเอ่อมีบางแผงอำนาจคิดจะทำอย่างนั้นจริงๆ
แล้วทำได้ด้วย
แล้วแกก็ คือจะทำทำได้หมดแหละ
จะทำได้หมดแต่มันไม่ควร
เมื่อคุณถืออำนาจเมื่อคุณรีโมทมันทุก องค์กลไกอำนาจในสังคมนี้คุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำ
อืม
ทำได้ แต่ คุณนิกรจำนงก็เตือน คุณนิกรจำนงก็เตือน
ว่า
คนที่คิดที่จะทำน่ะคิดให้ดี
คิดให้รอบคอบนะ
คิดให้ดีคิดให้ดีคิดให้ดี
คิดให้รอบคอบตัดสินใจดี แล้วที่สำคัญประชาชนเมื่อปี หกสอง กับประชาชน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีหน้าที่จะมีการเลือกตั้ง เชื่อว่าความคิดมุมมองเขาไม่ได้เหมือนเดิม ตรรกะความคิดต่างๆเขาเปลี่ยนไป แล้วอาจจะเปลี่ยนกลับหลังก็ได้ เพราะนั้นผลการเลือกตั้ง มันไม่เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
คือ
ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน
เกรงว่าจะไม่ได้เลือกตั้งอะดิ
เออ
เรื่องของเรื่องนะ เรื่อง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 ของเรื่องนะ ที่ผ่านๆมา เขา เขาบอกว่ามันก็พิสูจน์ว่าเขาเอาอยู่ทุกครั้งเช่น
เออ แต่เขาก็เอาอยู่จริงเนอะที่ผ่านมา
อย่ารัฐประหารนะ ถ้ารัฐประหารเนี่ยมวลชนคนเสื้อแดงจะลุกฮือทั้งประเทศ
เออ
วันนั้นทุกค่ายทหารในประเทศนี้อยู่ไม่เป็นสุข จะมีมวลชน นับล้านล้านไปปิดล้อมทุกค่ายทหารในประเทศนี้กล้าทำรัฐประหารเหรอสุดท้ายเขาก็ทำเมื่อทำกันขึ้นมาแล้วเขาก็พิสูจน์นะว่าอ่ะมวลชนคนเสื้อแดงทั้งประเทศอยู่ไหน
อืม เป็นไง เออ เห็นไหม เขาพย- เขาสามารถที่จะ
อยู่ไหน
อืม
อ่ะอยู่ไหน
ก็เขาสำเร็จมาแล้วไง เขาถึงมั่นใจ
หลายต่อหลายจังหวะหลายต่อหลายจังหวะยกตัวอย่างเช่น แฟลชม็อบกระจายทั้งประเทศทุกคนกลัว ครั้งแรกเขาก็กลัวสุดท้ายก็บอกเขาก็เอาอยู่
อืม เขายิ่ง proud to be มั่นใจ
ปลดแอกราษฎร
เขาก็จัดการได้
ในสุดเขาก็จัดการได้
เหรอ แล้วจะจัดการได้อย่างนี้ตลอดชีวิตเลยเหรอคะ
เขาก็เชื่อว่าอย่างนั้นไง
เออ ก็เขาเชื่อไง เพราะฉะนั้นจึงมาถึงคำถามนี้คุณดนัยเขาบอกเลย
เขาก็เชื่อว่าอย่างนั้นน่ะ
แล้วเดี๋ยวเป็นคำตอบที่คุณดนัยตอบไป เขาไม่คิดว่าจะเกิดแบบศรีลังกาบ้างเหรอคะ
คือ
เขาไม่คิดเหรอคะ
ระวังนะการน้ำมันจะ
เออ
ระเบิด
ถูกต้องคำนี้สำคัญ
เอาเป็นว่าคือ
การน้ำมันมีวันระเบิดนะคะ
ผมคิดอีกทีนะไอรายการที่พวกเราทำเนี่ยมันแสบนะ
ทำไมอ่ะ
เราเนี่ย เปิดประเด็นตั้งแต่ตอนที่คุณสมศักดิ์ออกมาเล่นอะไรบางอย่างซึ่งเราเห็นแปลกๆแล้ว
ก็ต่อมเอ๊ะคุณดนัยทำงานทันทีเลยไงต่อมเอ๊ะมาทันทีเลยเออต่อมเอ๊ะใช้ได้
อ่ะโอเค นะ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 เอาเอากันแค่นี้